โย โย โฮ โย กูมีอะไรจะพูดด้วยไอ้เหี้ย กูอยากให้พวกมึงฟัง ตั้งแต่เกิดจนมาถึงตอนนี้กูผ่านอะไรมาตั้งมากมาย เย็ดแม่จับผิดอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย ไอ้พวกสถุล ไอ้พวกควาย มึงด่ากู นินทากู แต่พวกมึงรู้กันเปล่าว่ากูยัง smile แต่กู rap flow กูไม่คิด low แล้วกูต้องทำให้ครอบครัวสบาย ทำมาปากดี โถ่ไอ้หน้าหี มาทำทรงเทสดี โถ่ไอ้ควาย ไอ้เหี้ย กูไม่ใช่คนดี แต่กูบอกเลยกูไม่อันตรายอะ
ไม่ได้อันตรายเลยจ้ะน้อง
แซะกู เฮ้อ ทำไม่ได้ดิมึงอะ มึงไม่รู้เหี้ยอะไร มึงอย่าพูดเยอะไอ้สัตว์ กูล่อแม่ง ลับหลังเก่งกันจังนะไอ้เย็ดแม่ ไอ้พวกเหี้ยนี่มันไม่ใช่เพื่อนแท้ แล้วกูนั้นก็บอกตัวเองมาอยู่ตลอดว่ากูนั้นจะไม่มีทางเป็นไอ้คนขี้แพ้ <laughs> ฮ่า กูว่าเนี่ยแหละเว้ยของกูเว้ย แล้วกูจะทำไปเรื่อยๆ แบบไม่หยุด อะไรที่ทำแล้วมึงมีความสุขมึงทำไปเลยเว้ย มึงไม่ต้องไปแคร์ใคร แต่กูขออย่างเดียว อย่าทำให้ใครเดือดร้อนก็พอ แค่นั้นเลยเว้ย กูแรปต่อดีกว่า แล้วกูบอกเลยบ้านกูอยู่กระบี่ กูจะอยู่ที่นี่ กูไม่ยอมย้าย กูชายแท้ กูไม่ตอแหล แล้วกูไม่งอแง กูไม่ใช่ตุ๊ดนะวะ มีคนบอกกู กูเหมือน 4bang อะพอมาคิดดู เออกูว่ากูคล้าย แล้วมึงจะทำอะไรอะ มึงก็ทำไปเลย อารมณ์มึงทำไปเลย พวกมึงทำได้ แล้วกูชอบแรป แล้วกูก็ชอบ trap แต่กูไม่ชอบ cap เพราะมันเป็นสไตล์ แล้วกูจะทำเรื่อยๆ ทำแบบลุยไปเลย แล้วกูจะทำไปจนกว่ากูจะตาย